พี่ fahsai กันนะคะไม่ fahsai อะไร Roblox กันนะทุกคน นี่พี่ fahsai ก็จะมาเล่น obby อะไรนะ คุณจะรู้จักนะตัวละครตัวนี้ นั่นคือ obby pomni obby นะทุกคน ทุกคนน่าจะชอบที่สุดเลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่โด่งดังที่สุดเลย แล้วปอมนี่ก็เป็นคนดังใช่ไหมทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาปอมนี่ทุกคน นี่ไง สีแดงนะทุกคน แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยแดน ที่ฟังเพลง <laughs> ที่ฟังเพลงนะทุกคน เดี๋ยวพี่ fahsai จะกระโดดไปเลย วิ สนุกมากทุกคน obby นี้ก็โคตรง่ายนะทุกคน ง่ายมากพี่ fahsai เล่น นะทุกคนมันน่ารักมาก obby นี้ พี่ fahsai อยากแนะนำเลย เป็น pomni obby นะ หรือว่าปัมนี่กระดานกระโดดของปอมนี่นะทุกคน หูด่านกระโดดก็แบบ โคตรสวยเลยทุกคน เป็นรูปปอมนี่ออกมา ผู้สร้างแบบนี้ก็ใช้จินตนาการเก่งเหลือเกินนะทุกคน ถึงได้สร้างแบบนี้ที่สวยงามขนาดนี้เลยนะทุกคน นี่ไง มีรูปปอมนี่ด้วย <laughs> ปอมนี่สามารถเรียกสองแบบได้คุณ คือพอมนี่กับปอมนี่นะคน พี่ fahsai ชอบเลยอะ แบบนี้พี่ fahsai โคตรชอบนะ เพราะว่าเป็นแบบที่ ดีมากๆเลยทุกคน พี่ fahsai ชอบแบบนี้ แบบที่ดีต่อใจนะทุกคน ว้าว พี่ fahsai รักแบบนี้ที่สุดเลย มันเป็นแมป ของปอมนี่โดยเฉพาะ ไม่ใช่ของกลุ่มปอมนี่นะ ของปอมนี่แค่ตัวเดียว อันนี้ไม่ต้องไปนะเฮ้ยมันหายได้ทุกคน เฮ้ยเราต้องรีบวิ่งแล้วทุกคนมันหายได้ ไปแล้ว ไปแล้วจ้าทุกคน นี่โอเคโอเค นี่ไงหลบได้อย่าง perfect เส้นทางเหรอเอาสีรุ้งก็แล้วกันเฮ้ยสวยอ่ะทุกคน เส้นทางสีรุ้ง โคตรน่ารัก โคตรคิมิโนโตะเลย ชึบ แมปนี้มีทั้งหมด 70 เวทีด้วยกันนะทุกคน จากที่พี่ fahsai สังเกตดูแล้ว น่าจะไม่ใช่ 100 นะ มีทั้งหมด 70 เวที แล้วตอนนี้พี่ fahsai ก็อยู่ที่เวที 16 นะทุกคน เวที 16 แบบนี้บางคนก็ไม่เคยเห็น บางคนเคยเล่น แล้วบางคนก็ไม่เคยเล่น แบบนี้พี่ fahsai อยากบอกเลยขอแนะนำเลย สนุกมาก pomni obby pomni obby โคตรสนุกมากแล้วก็โคตรชอบเลยอ่ะ อ้าวมันเดินเลเซอร์ตรงไหนเนี่ย <laughs> ควรเอาไหมอ่ะนี่ไงเดินเลเซอร์เต็มๆเลยทุกคน ก็คือตรงนี้ก็จะมียากนิดนึงนะ เราก็ต้องใช้สมาธิในการกระโดดหน่อยนะ กระโดดแบบนี้ทุกคน อ่ะเฮ้ย พี่ fahsai ลืมไปเลยว่าตรงนี้มันมีเลเซอร์ ว่าแล้วอะไรสีแดงๆนี่คือเลเซอร์นี่เองจ้า ชึบ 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 กระโดดไปอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นอีกก่อนจ้า พี่ fahsai รู้จ้า แล้วก็แดง แล้วก็ตามมาด้วยสีเทานะ ไม่ใช่สีดำนะทุกคน มันคือสีเทา โอเค ทีนี้เราก็ขึ้นไปเลย ยูฮู ขึ้นไปเลยจ้า เอาเต็มเต็มคาราเบลนะทุกคน เต็มคาราเบล อู้ถึงเวที 23 แล้วนะทุกคน กระโดดข้ามไปแบบนี้ได้ไหมจ้า อุ้ย กระโดดได้ พี่ fahsai นึกว่าพี่ fahsai จะตกน้ำเลย หมายถึงการกระโดดเนี่ย พี่ fahsai ตกใจหมดเลย นึกว่าจะตกน้ำ ถ้าตกน้ำนี่คือเราตุยแน่นอน ส่วนพี่ fahsai ก็ไม่ตกนะทุกคน อย่าลืมไปดูปาร์ตี้ชุดนอนด้วยนะ ในเมืองบรูคเฮเว่น เดี๋ยวพี่ fahsai จะทำนะทุกคน ถ้าพี่ fahsai ทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวพี่ fahsai จะไปทำปาร์ตี้ชุดนอนนะทุกคน
มา
พี่ fahsai จะไปทำแบบปาร์ตี้ชุดนอนนะทุกคน
มา
เนี่ยเดี๋ยวพี่ fahsai จะต้องทำปาร์ตี้ชุดนอนอีกนะทุกคน
เม่น เม่น
ทีนี้เดี๋ยวพี่ fahsai จะกระโดดกันนะ
เม่น เม่น
นี่เลย เอ้าไม่รู้นะ
เม่น
นี่ตกแล้วทุกคน นี่ไง
มาม่ารสมาล่าแบบแม่งก็กินแบบต้มมาในปี มาดีกินแบบกระบอก
นี่ทุกคนนี่ไง เดี๋ยวพี่ fahsai นี่ นี่นะทุกคน ต้องกระโดดอย่างนี้ แต่ คนเนี่ย เอาตุยซะงั้นทุกคน พี่ fahsai ว่าพี่ fahsai น่าจะทันแน่นอน เวลาจับได้แค่15 นาทีนะ เนี่ยของพี่ fahsai นี่ทุกคนไปต่อเลย นี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่ fahsai จะไปต่อทุกคนนี่เลย ไลฟ์สดเหรอ ก็คือถ้าพี่ fahsai จะไลฟ์สดคือพี่ fahsai ก็ไม่มีเวลาว่างจะไลฟ์สดนะทุกคน ถ้าพี่ fahsai ว่างเมื่อไหร่ก็จะไลฟ์สดวันนั้นแหละทุกคน คือ obby นี่โคตรง่ายเลยทุกคน เดี๋ยวพี่ fahsai ซูมให้ดู ซูมไกลๆเลย นี่ไงสวยมากคนนี่ ส่วนข้างบนพื้นหญ้าอยู่ตรงนั้นนะ นั่นก็คือเส้นชัยของเรา แล้วเราก็อยู่เวทีที่ 34 เลยทุกคน 35 แล้ว 35 แล้ว เดี๋ยวพี่ fahsai รีบไปก่อนนะจ๊ะ รู้แล้วเดี๋ยวพี่ fahsai จะใช้พลังวาร์ปก็แล้วกันนะ วาร์ปนะเข้าใจวาร์ปไหม แล้วพี่ fahsai ก็วาร์ปมาที่ด่านเวทีที่ 40 นะทุกคน เห็นไหมทุกคนนี่ไงพี่ fahsai วาร์ปมาถึงด่านที่ หรือเวทีที่ 40 นะทุกคนนี่ตกแล้วค่ะทุกคน คนอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ fahsai ให้ดูตาม นี่จะเป็นอย่างนี้นะ เอ้าตรงนั้น อยากไปแล้ว เดี๋ยวพี่ fahsai อันถืออันนี้ก่อน ไปกันเลยทุกคน โอ้โหวิวไปกันเลยทุกคน ใส่จะไปนะ แย่แล้วทุกคนแบตพี่ fahsai จะหมดก่อนไหมนะเพราะว่าแบตพี่ fahsai เนี่ยเหลือ 6% นะทุกคน พี่ fahsai ก็ขออภัยด้วยนะที่แบตมัน 6% อ่ะ เพราะว่าเนื่องจาก ก็คือแบตพี่ fahsai ใกล้จะหมดเนี่ย พี่ fahsai ต้องทำคลิปนี้ให้จบ แล้วเดี๋ยวพี่ fahsai ต้องไปชาร์จแบตอีกนะ เดี๋ยวค่อยไปดูปาร์ตี้ชุดนอนนะไม่รู้จะทำทันไหมเนี่ย ว่าเรื่องปาร์ตี้ชุดนอนกับ EP 3 อ่ะ EP 2 พี่ fahsai ทำไปเมื่อเช้านะ เรื่องแมวตัวใหม่พี่ fahsai อ่ะ พี่ fahsai อ่ะทำไปเมื่อเช้า เดี๋ยวพี่ fahsai ต้องไปทำ EP 3 กับปาร์ตี้ชุดนอนอีกนะทุกคน เรื่องแมวตัวใหม่ของพี่ fahsai EP 3 นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราต้องไปต่ออีก ยาวแสนไกลจริงๆ ชึบชึบ ไม่รู้จะถึงไหมอ่ะ ขอวาร์ปก่อนนะ fahsaiก็ได้วาร์ปมาที่เวที 48 ทุกคน ตรงนี้จะต้องระวังหน่อย นี่ไงได้แล้ว ชึบเพื่อน เธออย่ากระโดดอย่างนั้นสินาย เธอเป็นนายหรือนายหรือเธอกันเนี่ย <laughs> คือเพื่อนเขาทำไมถึงทำอย่างนี้กับเราได้ เราก็ต้องมาไปต่อเลย เพื่อนตามไม่ทันนะ ทีนี้พี่ fahsai ก็ไปต่อเลย นี่ไงเพื่อนตามมาด้านหลังแล้ว อู้เพื่อนกระโดดเซลแบบเซลฟี่เลยทุกคน ดูเพื่อนกระโดดสิ อู้ ยอดเยี่ยมมากทุกคน เนี่ยคนไปเลย โอเค ถ้าถึงตรงนี้เดี๋ยวพี่ fahsai จะวาร์ปนะพี่ fahsai ก็มาวาร์ปค้างอยู่ที่บันไดอ่ะ โอเคเพื่อน ทำไมเธอต้องทำอย่างนี้กับฉันได้ ให้ฉันไปแบบนี้เลย แล้วแกล้งเพื่อนนะทุกคน อ้าว เฮ้ยทุกคน พี่ fahsai ตกแบบเซลฟี่มาก ตกมาที่บันไดสีรุ้งเลย เฮ้ย โคตรมหัศจรรย์มากคน แล้วก็ต้องมาขึ้นบันได แดงเหลืองแดงเหลือง ส่วนดูเพื่อนเราสิ เขาไปหน้าพี่ fahsai เลย <laughs> สไลเดอร์วี ว่า เป็นสไลเดอร์ที่โคตรมันมากคน ทีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลย พี่ fahsai ขออนุญาตวาร์ปนะทุกคนโอเคทุกคนก็จะถึงสิ้นสุดจุดหมายปลายทางแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปกันเลย ชุบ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  ทุกคน นี่ไงใกล้แล้วทุกคน อ่ะเพื่อน โธ่จะทิ้งเราไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวรอให้เพื่อนขึ้นมาให้เสร็จจ้ะ ทีนี้ก็ขึ้นต่ออีกนะทุกคน ไหนดูสิ เพื่อนน่าจะขึ้นไปแบบด้านบนแล้วทุกคน ทีนี้เราก็ขึ้นไปต่อนี่ ถ้าเตรียมพร้อมแล้ว 1 2 3 เราจะขึ้นไปแล้ว เย้ ในที่สุดเราก็ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน เย้ มาดูกันมีของรางวัลอะไรบ้าง ทาสีตัวเองเหรอ อุ้ยมันก็แปลกดีนะทุกคน อุ้ยมีหมวกด้วยทุกคน นี่มาใส่ชอบหมวกนี้ นี่ โอ้ <laughs> เป็นบรรพบุรุษ <laughs> ถ้าเรากระโดดอย่างนี้ล่ะ กระโดดนี่ชุบ วู้ย Fahsaiกระโดดสูงมากทุกคน สูงมากไหม คนโคตรสูงเลยจ้า อุ้ยสูง เกินปุ้ยมุ้ยนะทุกคนนี่ไง สูงจนจะออกจากแมปอยู่แล้วทุกคน <laughs> อ้าวแมปหาย แมปหายไหนอะ อ๋อ เรากระโดดสูงขึ้นมาจนถึงท้องฟ้า แล้วดูแมปฉัน แมปหายแล้วทุกคน ทำไมเป็นท้องฟ้าสีฟ้าหมดเลยทุกคน แชมโบลีนนี่มันก็น่ากระโดดดีนะ จุ๊บจิ๊ดจิ๊ดจุ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด โอ้ แล้วก็ถูกกระโดดอีกครั้งนี่ไง แมปโคตรสวยเลยทุกคน ถ้ามองจากทางเนี้ย เป็นน้ำเงินแดง แดง แดงเหลืองเลยทุกคน เมื่อไหร่จะหยุดกระโดดนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย